เนี่ยทุกคน ที่ผมบอกว่าการลานมันมันไม่มีติวเนี่ยมันเป็นแนวนี้ครับ อันนี้คือผิวมันนะเปลือกมันเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้เลาะมามันไม่เป็นชั้นเหมือนไม้ไผ่ครับ เนี่ยนี่เป็นเปลือกมัน ผมทำอะไรดู แปะ เห็นไหมเนี่ย มันไม่มีความเหนียวเลยทุกคนก็ได้ นะ เนี่ย ที่ว่าตอกติวการลานการลานไม่มีแล้วครับมันเป็นเนื้อเสมอกันหมดเลย เนี่ย ผิวมันแค่บางๆเอง มันเป็นเปลือกบางอย่างบาง ถึงเวลาทำผมก็ขูดออกหมดเลยครับขูดเปลือกออกก่อนที่จะผ่านะ เนี่ยผมขูดเปลือกออกหมดเลยเด้ ไม่มีแล้วครับติวติวการลาน เป็นแค่เปลือกผิวมันเฉย